สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักจุผู้จุกคนครับ นะครับวันนี้ป้าพ่อแม่พี่น้องมาปั่นนาของผมเองนะครับ ปั่นลูบๆไปก่อนนะครับ นี่ปั่นครั้งแรกนะครับเราจะปั่นลูบๆนี่ไปก่อนเราจะบอกปั่น นั่นเลยนะครับ บอกปั่นเรียบเลยนะครับ ลูบเอายาให้ตายก่อนนะครับ ปั่นลูบปั่นลูบนะครับ ปั่นลูบไปพลางๆก่อนครับให้ยาที่ออกมาหลังตรงในตาย แอบสักสามสี่วันเราก็จะมา ปั่นปั่นเรียบนะครับ นี่ครับมาพอรถไถครับ เป็นรถไถ คูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สองเป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ กันนี่ใจมาสามปีแล้วครับ นี่ครับปั่นนาน้ำก็ได้ปั่นนาแห้งก็ได้นะครับ ปั่น นาแห้งนาน้ำปั่นสวนครับใจรถกันนี่หมดนะครับ นี่ครับที่ปลูกไปก็ใจรถกันนี่ไถปั่นนะครับ พอครับ แรงดีไม่มีตก เป็นรถเก่านอกญี่ปุ่นครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับ เป็นรถเพลาเดียว บางคนว่ากวดติดลมก็ครับ ธรรมดาครับถ้าติดลมมันต้องติดทุกกันนะครับ ติดทุกกันติดทุก เต้ครับเพราะว่าจะเป็นรถเพลาเดียวรถสองเพลานะครับ นาลมติดแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นนาปกตินะครับคันนี้ก็ได้สบายสบายเลยนะครับ นี่เขาจะปั่นลูกไปก่อนครับ เดี๋ยวแหมสักสี่ห้าวันเขาก็จะปั่น ปั่นเรียบนะครับพอบนปั่นลูกครับ เขาปั่นลูกเพื่อหญ้าตายนะครับ ปั่นลูกเพื่อหญ้าตายครับ นี่ครับติดโรตารี่อย่างใหญ่เลยครับ หนึ่งเมตรสี่สิบเซน เหมาะครับเหมาะ รถไถเก่านอกญี่ปุ่น ถ้ารถมาจากญี่ปุ่นนะครับแหงชุดปุ่นจะดีนะครับ แรงชุดดี แต่ความเร็วบางคนว่าบอกใครเร็วแต่แหงชุดดีครับ นี่ครับนี่ใจ เกียร์โลไปก่อนนะครับ เพื่อให้ตีตีให้ละเอียดครับตีหญ้าออกแล้วหญ้าก็จะได้จมลงดินครับ นี่เขาตีตีวนก่อนครับตี ตีแบบหยาบๆไปก่อนนะครับยังบอกปั๊บ ยังบอกปั๊บเรียบเลยนะครับ เอาตีแบบหยาบๆไปก่อนนะครับ พื้นที่นี่ก็จะใจ เข้าดอกขาวปลูกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ้าว ครับพอสมหน้าครับ ขอใจมาสามปีแล้วนะครับ กันนี่ซื้อมาครับ มาใจกับสวนใจกับ นาของเขานี่แหละครับ นาก็เป็น นาก็เป็นนาน้ำนะครับ ปั่นได้จีเลยนะครับเอา ดับครับดับ ปลูกก็ใจรถ ปลูกนะครับ นี่ครับกากำลังเพาะอยู่ตะปูนนะครับ กาข้าวของเราครับ รถไถเก่านอกญี่ปุ่น แรงสุดดีนะครับ แรงสุดนี่ฟังเสียงเคียงครับก็จะไปแบบเรียบๆนะครับ ไปแบบเรียบๆเสียงเคียงนี่จะบ่นักนะครับ เสียงเคียงจะเบาๆ ไปแบบเรียบๆนะครับ แต่ความเร็วนี่ก็ ถือว่าเจ๊ผมมองอีกก็พอดีครับ การไถนาปันนาครับมันก็อยู่ที่คนคนขับด้วยนะครับว่า พอหน้างานเป็นจะได้ แล้วก็ หูเดียวนะครับ สำคัญที่คนอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ หูหน้างานหู หูหน้างานหูดินครับ ว่าควรจะไถจะได้ควรจะปรับจะได้นะครับ รถนี่เป็นเพียงส่วนประกอบนะครับ เป็นเพียงส่วนประกอบ สำคัญ คนอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยครับสำคัญที่สุดครับว่าจะเอางานออกมาเป็นจะได้นะครับ รถนี่ก็เป็นส่วนประกอบห้าสิบห้าสิบครับอ่ะคนขับห้าสิบรถห้าสิบก็ได้ร้อยแล้วครับ ถ้าคนขับ หูหน้างานเหีย จ้างขับรถเหียจ้าง จ้างเข้าจ้างออกเหียครับจ้างจ้างเก็บงานนะครับ ก็เร็วครับ งานออกมาก็จะจะเนียบนะครับ สำคัญอยู่ที่คน คนขับ นี่ครับอย่างรถก็นี่ครับ ก็สำคัญอยู่ที่คนขับเหมือนกันนะครับ ว่า จะขับจะได้ หน้างานออกมาจะเฮ้เป็นจะได้นะครับ อ่าไปแล้วครับไปแล้วครับอ่ะมาอยู่ในถ้วยพอครับ มีคนถามว่า ปั่นนาน้ำได้ก็นี่ครับปั่นก็พอครับ สีไรหนูปุ่นก็ใจกันเน่ไถกระรีปันนะครับ เต ตีดินนะครับเดวัดตีดิน โรตารี่ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ความยาวของใบโรตารี่ยาวนะครับ แล้วจะมีความห่างครับ ทำให้บ่นักรถนะครับ แต่ที่ดินเนี่ยก็ได้แบบเนียนๆเลยครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนั่น นี่ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่จะ ซื้อรถเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ ก็พอกันนี่เป็นตัวอย่างครับกันนี่เป็นรถเพลาเดียวนะครับไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ จะมีขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีนะครับเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่น ก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ เขาเลือกเอานะครับ เดี๋ยวนี้รถนำเข้าจากญี่ปุ่นมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ราคาบอกแพงด้วยนะครับ แต่ผมเต็มใจ เต็มใจ แหงชุดผลดีครับ แรงชุดก็คือ การใช้งานเนี่ยครับ ฟังเสียงไปแบบสบายๆนะครับ แรงฉุดดีไม่มีตกนะครับ นะครับมาลาดน้ำให้พอนะครับ นี่ครับพอแรงชุดครับ ฟังเสียงเสียงยนต์ครับไปแบบสบายสบายครับ นี่จะตียาวยาวไปก่อนนะครับตีเอา หญ้านี่จมดินก่อนนะครับ ตีเอาหญ้าจมดินก่อนครับ นี่ครับพอแปลงบนก็ตีแบบยาวๆไปก่อนนะครับ แหมสักสี่ห้าวันเขาก็มา มาปรับเปรียบนะครับ นะครับคลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมาพอรถไถเก่านอกญี่ปุ่นคูโบต้า L สองศูนย์ศูนย์สองกันนี่เป็นรถเพลาเดียวครับตีหน้าน้ำให้พอจี้เลยนะครับปั่นหน้าน้ำพอจี้เลยนะครับ ผมขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุดทุกคนนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมจิมเนอร์ครับ ประกาศที่ไหมครับขอบคุณครับ